สบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆกคนเนาะมาผมมาพอกษาลาว,ลวสเาสเ้นเก่าเส้นเคยเมื่อนี้ก็ขึ้นมาจากกทอมอเนาะเพื่อจะนําเงินบาทมาทําบุญได้พี่น้องเมื่อนี้ค่ะสิมาทําบุญอยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้องมาสาธุอมุตนาลำกันเด้อ

ก็สิมาเดินส้มหวัดนี่แหละนี่สิไบึงมือเขาหยอดโซฟาบุไดมาพี่น้องยอดโซฟาก็โซก็สั่นก็โซก็ยอดก็สั่นสิเปบึงสิล่ะปอันนี้นะสือกันียงอันนี้ไเน้น้ำเน้นสางสือกันเนี่ย ฮะอันนี้สูตรประสูตรสูตรประสูตรของพระพุทธเจ้าวะโอ้งามอิลีภาพมีมิติตึงเทพป้ามีสากงาม อันนี้ฮะก็สร้างสร้างเผื่อพะพวีชันดอนอันน่ะเด้โอ้โอ้โอโคกโคกเสากับเจ้าว่าะบ่าวเหตุนะโอ้งามเนาะโคกเสากับ vời loại yêu ừ ngam hà lê hết kiêng mà nhiều nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn มานอนเผากองบุญก็ไม่ใหญ่พี่น้องเลยจะมีพี่น้องป่าสร้ามากระวงมากระหล่อกวงมากระหอันนี้คือกองบุญเนาะที่นั่น เราก็นอนเผากล่อง่นได้นีเกลยงใช่ปองซอยไออย่างได้นม่งรู้ทอดทานนอนนี่ก็คือเอานอนเผาตอนนี้ก็ฝนตกฝนตกลินตกลินน้อย ไม่ทํามุนเนี่ยสู่ถึกส่วงพระยุขาวกดีพระยุขาเล่าตั้งแต่แข้งทําหมวนอ้าฮาสวรรณะเขตแล้วก็สราวันนะ่ะพี่น้อะพรอยุข่าวสามแขงทีนักแน่เนาะ ไปมาตะกินกับเวียดนามแต่วันที่ชาวอินหาวันที่ชาวศรีมาผิดหรอกไปอยู่เขาเมื่ออื่นเท่ากับสีสบายหยาดหนังก็เท่ากับนอนเผากองบืนเมื่ออื่นมน้าเท่ากับทอดทานมฮะนอกจักรวาเนาะอีกงส่ยามเพียงยามงานเออกะบ่อย้อยใจ เออมีอย่างพวกเขากับกวาสามันี่คือเก่าเออในบ้านเฮานอกเออเอากรรอจัหน่อยพี่น้องนอกใส่บาตรอย่าเวนาพี่น้องเมื่อนี่คือเมื่อถวายทานถวายกองบุญใาอ่าาี่งมื่น่อเ ยังมีชีวิตอยู่นะลุงวงนะบักกี้เจ้านะ่าวน่ะอ้าวขึ้นสู่สวรรค์สันพะแล้วเด้อผู้ย่าผู่เสียงกาวหญาบุญเลากะอ่ะผู้ขาอันนี้ได เ็ตกองบุญหายหนังกองแล้วพอแนวหน,หนงกองอะ่ะขอให้มาหับจำเอาให้เกิดมังดีชมสุขมานับแต่นี้ต่อไปก็ขอให้คุณห่างคุณมี่คุณส่งห่างทรงมีคุณห่างคุณมีให้ลูกให้ล้านแล้วขอเพ่งบุญบาล,ลมีปู่ย่าเด้อบ้านนี้ซาอนะไรใส่นะา,างก็บา อืมกินเขาห่วมพี่งน่อยในถนนมีผู้มีผู้กับจำแม่พี่หน่อมีผู้กับจกา่าฮาอย่างนั้นจะกินไปกูนกินข้าวเยาดวนี่เจ้านาง อันนะั้นพ่อเขาครอบครัวบุ้ครอบเขาพ่อาครอบ,บ,บครัวอยู่สองแม่ลูกสองพ่อแม่ลูกสา,สามพ่อแม่ลูกกินบบปากระเบนซามกุนอยู่ในขณะกินบบปากบะเบนแอมแอมอ้อิ่มแซ่บบววิพี่เนาะพี่น้องเฮากับสีค่คน ค้นเครื่องค้นองคืนโลดพี่น้องเอ้ยบานนี่มีแต่กระปิดบ่พอแถวกี้แม่แถวนุ่นเอาติปเขานะคนขึ้นให้อ้ายนี่แม่ยังไงนี่ยังผัดหลอกผัดลมเนาะห้องว่าเผาห้องบุญเมื่อคืนนี้ ทอดท่า,ทานยังแหลวแล้วห่ากระซิมืออพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เป็นมือสุดท้ายมือสันวันดีเรามือสอง่งหางสรงมีมือคุณหางคุณมีเนาะพี่นะ้องจบสิทธิ์ลงแลว้วก็ขอนนให้ดวงวิญญาณปู่ย่าไปสู่สุคติเกิดมองดีสมสุขเนาะพี่น้องครับบาบเพื่อนเงินเด้อพีบบ่น้องเด้อ